เอาละครับ สวัสดีทุกท่านฮะ เข้าสู่เกม Plants วี เอส Undead นะฮะ อ่า อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะคลิปที่แล้วมันเป็นช่วงแรก อันนี้เป็นช่วงสอง คือเขาปรับใหม่ ก็คือต้นไม้ ตัวฟรีก็คือจะเป็นอย่างละต้นอย่างที่เห็น ก็คือเขาจะไม่เอา มาซ้ำซ้อนแล้ว ก็คือจะให้เก้าตัวเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และที่เหลือเป็นต้นของเราเอง นะ โปรดเข้าใจด้วยก็คือ ถ้าใครเล่นของฟรีไม่มีต้น เอ็น เอฟ ที ถ้าชนะคือใส่ฟรีเจอกันเองแล้วก็ไม่ว่าแพ้หรือจะชนะก็คือไม่ได้อะไรเลยครับ โปรดเข้าใจเงื่อนไขด้วยเดี๋ยว ให้คนอื่นอธิบายที่หลังแต่ตอนนี้คือเรามาทดสอบกันก่อนว่า มันน่าเล่นอยู่ไหม ก็อย่างที่เห็นนะมันไม่มีซ้ำแล้ว ไม่งั้นผมเอาไอ้ตัวเนี้ยไป double แต่ก็ช่วยไม่ได้ คราวนี้ผมจะมา อัปเกรดรอบสอง วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าประมาณบ่ายสามโมงนะฮะ บ่ายสองโมงห้าเก้า ก็คือเพิ่งเปิดมาหมาดๆหลังจากปิดปรับปรุงไปประมาณสองชั่วโมง โอเคเราจะเล่นแนวเดิมนะครับผม ผมอยากรู้ว่าถ้าเราวางตรงนี้มันจะ มันจะ มันก็ขึ้นตรงนู้นอยู่ดี โอเคงั้นย้าย ก็ย้ายไม่ได้หรอได้แล้ว โอเคแล้วต้นเหล็ก แล้วก็ต้น หน่อไม้ ไว้ข้างหลังเพราะว่ามันอยู่ข้างหลัง อันนี้จะหนึ่งทับสามทั้งหมดเลยนะเนี่ยหนึ่งทับสามหนึ่งทับสามหนึ่งทับสามแปลว่า น่าจะทัสแต็กกันเองได้ถึงสิบสอง พูดง่ายคือต้นซ้ำอาจจะวางได้ด้วย เนี่ยนี่เป็นต้นเหล็กสามอัน ก็จะเพิ่มบัฟทีนี้จากสามก็กลายเป็นหกละมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าน่าจะสิบสองนะสแต็กก็คือต้นเหล็กสิบสองต้นนะ แล้วก็ อย่างละสามหรืออย่างละหก ก็แล้วแต่ โอเคนี่ศัตรูจะมาอะไรก็จะบอกแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่รู้หรอก หน้าตามเป็นยังไงหอเต่า โอ้โหทีเดียวก็ จัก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  ถือว่าแรงใช้ได้นะ อันนี้ผมจะเอาต้น นี่แล้วกัน อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ ไอ้บัฟอะไรอ่ะ อาร์ติลี่ก็คือความสามารถพิเศษละมั้ง ก็จะเป็นต้นนี้ ต้นน้ำ ต้นเหล็ก แล้วก็ต้นเหล็กม่วง เหล็กลูกตุ้ม อ่ะ เดี๋ยวผมเน้นในยิงไกลก่อน หลังจากที่เราเล่นมาสักพักหนึ่งผมก็รู้ว่า หลังจากมีไอ้พวกป้องกันแล้วก็อย่าลืมพวกตีไกลด้วยอะ ดูศัตรูดิ อันนี้ศัตรูเป็นสายฟรีนะฮะ เขาเออผมว่าเขาน่าจะทดสอบอะไรหลายๆอย่าง แต่รู้สึกว่ามีบั๊กต้นแม่ไม่เห็น เอช พี ฝั่งตรงข้ามนะ ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เสมอ อดีตลงบ่อน้ำแล้วก็ แตกแน่ อู้ แล้วต้นไฟก็ช่วยยิง โอเค เอาอันนี้มา เอา อันนี้มา เราจะเน้นยิงไกลแล้วครับ เพราะว่าเผื่อมีตัวบิน สำหรับ อ่า สำหรับต้นฟรีในการยิงไกลผมว่าผมควักมาหมดแล้ว ที่เหลือมันเป็นตัวตีใกล้ ก็จะเป็น น้ำแข็ง แล้วก็ไอ้ต้น นี้ เดี๋ยวค่อยลง โอเค ยิงไกลมาให้หมด แล้วก็ใส่ราก สักนิด นี่ไงงอกออกมาแล้ว โอเค ต้นนี้มันจะ เป็นราก กาด เป็นป้องกันนะ ก็คือโดน damage ไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดทะลุ damage ตรงนี้ได้ก็เข้าต้นแม่ โอเค ผมก็คงเล่น step เดิมก็คืออัพต้นเหล็ก แล้วนะ ก็ต้นเหล็กประมาณสองร้อยแล้วกัน รอ อันนี้ อ๋อโขกใหญ่เลย เฮ้ย นี่ไงมันเห็นเลขแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้บั๊กหรือเปล่า แต่ถ้าทางไม่บั๊กซะละ เอาละ ต่อไปจะเป็นบอสนะครับผม ก็ เอ้ย damage เราลดว่ะ ว่าจะไปดูชาวบ้านชาวช่อง เอาใจช่วยนะครับ สายฟรี สายเสียตังเราก็ ช่วยไม่ได้ เพื่อชัยชนะแล้วก็ต้องทำ อันนี้จะเห็นเป็นซี่โครงกระดูกเลยเนี่ย วาดได้ดีอะ อารมณ์แบบละหาก็เป็นกระดูกไปเลยก็คือ undead แน่ๆอะตายไปแล้ว ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ยังไงอะ dead dead แปลว่าตาย แต่ undead คือยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ แต่คำว่าตายรวมกันก็คืออาจจะยังไม่ตาย ก็คือคนตายที่ยังไม่ตายอ่ะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจทำ เข้าใจทำ อย่างอันนี้ก็ไม่มีดวงตาแล้วเนาะ อ๋อ ดวงตาอยู่ข้างหลัง จริงๆ ถ้า ถ้ารูปภาพ สมจริงอ่ะ อาจจะสยองก็ได้ <laughs> เฮ้ย หมดโม้มาก ไม่ได้อัปเกรดเลย ร้อยเก้าเอ็ด สี่ร้อยห้า หกร้อยห้าสิบสี่ โอเค ที่เหลือก็มันจะวางไอ้ลูกตุ้มหนามไว้ ถ้าโดนก็ เจ็บ แล้วเพิ่มความแรงด้วย ก็ยิงทีก็เจ็บอะ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบ เลยห้าสิบ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮะ เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ก็ใส่ฟรีจะลำบากนิดหน่อยนะ เพราะว่าเรา damage น้อยแล้วก็ อัปเกรดปุ๊บ มันก็กลายเป็นว่าต้นก็น้อยตามไปด้วย ก็ถ้าฝืนเล่นได้ก็ฝืนนะฮะ ถ้าฝืนไม่ไหวก็อย่าฝืน เต็มที่กับชีวิตแล้วเนี่ย อันนี้ฮิวเพราะว่า อยู่เพราะว่าอะไรวะ ฮิวเรื่อยๆเลย อันนี้ป้ายต้นต้นแสงเนี่ย ใช่ป่ะ ต้นแสงน่าจะอัปเกรด อันนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะเรา มีต้นฮิวใช่ไหม อันนี้ผมจะเน้นต้นยิงไกลก่อน ละกัน เอ้าสองร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ยิงเป็น double นะฮะ ก็คือเพิ่มอีกหนึ่ง ลูกแปดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เป็นเลเวลสี่ปุ๊บมันก็จะ อะไรอะ Armor Break ก็คือลดเกราะกายภาพลง สามเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ แต่ไม่มี cooldown นะ ก็คือตีปุ๊บสามวิไอ้สามเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ แล้วก็ multi-shot อาจจะ combo ต่อเนื่อง หรืออาจจะไม่ stack ก็ได้ ถ้า stack ก็จะโหดเกิน <laughs> อ้าวศัตรูแพ้ไปละ ก็อย่างที่บอกก็คือใส่ฟรีก็จะเสียเปรียบ มันก็ใช้ skill ด้วยมันก็จะเปลือง ส่วนเราที่มีต้น สี่ห้า ต้นก็ได้แค่อันเดียว <laughs> เป็นอะไรที่แย่ อยากให้เพิ่มให้มันเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันสุ่มนะ สุ่มเท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ อ้าว มีข่าวประกาศก็คือช่วงที่ผมทดสอบนี้ iOS เปิด ห้าพัน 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 เครื่องที่จะเข้าร่วมได้ แล้วก็เปิดรับอีก ห้าหมื่น ไอ ดี เปิดรับอีก ห้าหมื่น ไอ ดี เนอะ <laughs> โอเค ผมได้ มันคือมันเปิดอย่างนี้ครับ คือ ช่วงแรกจะเป็นต้นใครเยอะที่สุด อันที่สองสุ่มมาประมาณพันคน ละมั้ง และ ต่อมาระระดับสามก็คือแสนคนก็คือผมหนึ่งในแสน และอันที่สี่ก็คือเนี่ย อีกห้าหมื่น ใครโชคดีก็ได้เล่นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอก สายฟรีอ่ะ มีแต่แพ้ ถ้าอยากชนะ เติมเงินกันเถอะครับ อีอี อ่า ก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าคุณ คุ้ม กับการที่ได้ของก็อาจจะดี แต่ก็ให้คิดว่าเหมือนกับ Axie นะครับ Axie ถ้ามันชนะเราก็จะได้ของได้ อ่า ได้ ได้ขวด อันนี้ก็เราก็คงจะได้ชิ้นส่วนนะเนาะ และชิ้นส่วนก็จะอัปเกรดได้อีก ถ้าใส่ฟรีสมมุติ สมมุติเลยนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใส่ฟรีล้วนๆ คุณเอามาเลยเก้าต้นเป็นตัวต้นฟรีหมด ถ้าเจอกันเองอะครับ คนชนะก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่เน้นต้นฟรีกัน แต่มีต้นฟรีไว้เพื่อที่จะได้รวบรวมกันแล้วมาสู้กันเองได้ไม่ขึ้น ก็หวังว่าจะ มันน่าจะดีกว่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับราคา พี วี ยู ถ้า พี วี ยู มันสูง ราคาสูง และได้เยอะ แล้วคนก็จะมาเยอะ ลองคิดสภาพขวด แอล เอส พี อ่ะ หนึ่งขวด อ่า ขวดหนึ่งได้สองบาท แต่ถ้าเกิด พี วี ยู ตอนเนี้ย อันหนึ่งได้สองเหรียญ ก็คือหกสิบบาท คุณจะมาไหมล่ะ <laughs> เล่นทีได้แค่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ โง่ๆเลยอาจอาจจะห้า เอฟ พี วี ยู ก็ได้ ใครๆก็มาครับ แต่ถ้าเกิดมันได้น้อยเป็นเศษเสี้ยวของเศษเสี้ยวก็อาจจะไม่มา ไม่บูม เพราะงั้นการลงทุนก็มีความเสี่ยงครับ โปรดตัดสินใจการลงทุนด้วยเงินของคุณเอง ส่วนผมได้แค่แนะนำและก็ล่อลวง ล่อลวงได้ก็ดี ถ้าล่อลวงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ดีแล้ว อย่ามาเลย ไม่รู้ว่ามันจะมูลหรือ รุ่งหรือร่วงแล้วกัน เราใช้คำว่ารุ่งหรือร่วง ถ้าสนใจหรือชอบเกมนี้อยู่แล้ว กดเข้ามาครับ มันจะได้เพิ่มตังค์กับผมด้วย อีอี เอาละครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมรับฟังการบ่นของผมเพียงแค่นี้ฮะ แล้วก็พบกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับ part ทดสอบรอบที่สองก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สรุปคลิปนี้ก็คือ มันลดจากสองต้นเหลือหนึ่งต้นแล้วนะครับ แล้วก็เล่นให้ดูรอบนึงเนาะ แล้วก็เน้นใส่ยิงไกลด้วยนะ อย่าลืม ส่วนอันนี้ถ้าเกิดมีต้นจริงแทนได้ก็แทนมา ไอตัวลากขัดขวางกับไอตรง เรียกไอตรงหน่อไม้อะนะ <laughs> ไอติดเรียกลากออกมานะ ถ้าหาตัวแทนได้ก็ดี พยายามเน้นเน้นยิงไกลไว้ ด้วยความแนะนำด้วยความ สัตย์จริง และก็อย่าพยายามอย่าฟรีเกิน เพราะว่าคุณไม่ชนะหรอก บอกไว้เลย บ๊ายบายครับ